ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ อยากบอกว่ามี
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง พาท่านผู้ชมกลับมาที่อินเดียค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีสำคัญนะคะ แล้วก็มีโครงการดีๆที่สำคัญ ซึ่งรายการชีวิตไม่สิ้นหวังทางหลัไทยทีวี4ช่อง 3 ร่วมกันกับอีกหลายหน่วยงานนะคะ จัดกิจกรรมบุญครั้งใหญ่ คือโครงการอุปสมบทนะคะ ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ณเมืองพุทธคยาประเทศอินเดียค่ะ ได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทไทยเวียดเจ็ตสายการบินนะคะ ที่พาท่านผู้ชมบินตรงมา โดยมีวัดไทยในพุทธคยา เมตตาเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีบวชท่านผู้ชมติดตามชมนะคะ โครงการของเรานะคะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ไปด้วยกันในวันนี้ค่ะ
วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ได้ร่วมกับสายการบินไทยเวียดเจ็ตและวัดไทยพุทธคยา 935 นำพาคณะและญาติญาติผู้มีจิตศรัทธา เดินทางมาสั่งสมบุญในการนำผู้ศรัทธา5ท่านมาบรรพชาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่แห่งธรรม ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ณอำเภอคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน เวลาเย็นโพลเพล แสงอาทิตย์กำลังจะอำลาจากท้องฟ้า พิธีปลงผมนาค ทั้งห้านาคก็เริ่มขึ้น ณ ลานโพ ลานธรรมแห่งนี้ค่ะ ท่านเจ้าคุณได้นำขลิบผมให้กับนาคทั้งห้าผู้ที่จะบรรพชา และคณะญาติญาติผู้ศรัทธาที่เดินทางมาร่วมบุญถึงอินเดีย ก็ได้ร่วมกันขลิบผมให้นาคด้วย นาคทั้งห้าจะบรรพชาในเช้าวันพรุ่งนี้ ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และจะเข้าพิธีอุปสมบท ที่พระอุโบสถวัดไทยพุทธคยา ทางรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ผู้จัดงานในครั้งนี้ขอกราบอนุโมทนาในมหาบุญในครั้งนี้กับทุกท่านด้วยค่ะ
พุทธศาสนาต่อยอดมาได้ถึงปัจจุบันเพราะลมหายใจต่อกัน อย่างสมเด็จพระญาณสังวรก็ต่อยอดพุทธศาสนาได้100แล้วก็สิ้น บางท่านก็ได้10 วัน 20 วันก็สิ้น จากความเป็นพระลาสิกขาบทไปทำงานต่ออย่างพวกเราใช่ไหม นี่ก็ต่อได้คนละนิดละหน่อยไป เวลาที่เราต้องมาต่อยอดอย่างนี้อีก 2,500 ปี
คือมันเป็นกุ้งแห้งเราก็เตรียมก็มาเตรียม
ถ้าเราได้กุลบุตร
ใช่
กุลสตรีที่ ไม่แน่นอนมั่นคงต่อการสืบทอด
แล้วมันก็จะ
มรดก
แห้ง
พุทธศาสนาถือว่าเป็นมรดกไหม มรดกที่พระเจ้าทรงยกให้พวกเรา
ได้เพราะว่าใช้มัน
มรดกที่ล้ำค่า
ตั้งหลาย แต่ว่าตั้งหลายโต๊ะ
มรดกที่ทำให้เกิด
แต่ว่า จะได้
คุณภาพของชีวิตนั้นวันนี้มีชีวิตนี้ไม่สิ้นหวังถ้าสิ้นหวังแล้วไม่มีชีวิตชีวิตจริงๆไม่ต้องสิ้นหวังถ้าสิ้นหวังแล้วชีวิตไม่มี ได้จัดรายการมา สิ่งที่สูงสุดของรายการนี้คือความตั้งใจของผู้จัด ตั้งใจจะจัดหาบุคคลที่มีคุณภาพมาถวายศาสดา มาถวายพระพุทธเจ้า ถวายแทนใครถวายแทนคุณพ่อคุณแม่พวกเรา ที่พาลูกคุณพ่อคุณแม่มาถวายเป็นเครื่องบูชาศาสนาพุทธศาสนา เราบวชในประเทศไทยเราก็บวชกับหลวงปู่หลวงพ่อ เราอยู่ในประเทศไทยก็อยู่กับศาสนาพุทธ ต่อไปนี้เราบวชแล้วเราจะอยู่กับศาสดาผู้ตั้งศาสนาพุทธขอแสดงความยินดีกับโยมด้วยนะข้างหลังเลยนะ
พระเทพโพธิวิเทศวีรยุทโธหัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาล เป็นประธานจุดธูปเทียน นำบูชาพระรัตนตรัย การบรรพชาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในครั้งนี้ ผู้บรรพชาจะได้รับฉายาต่อท้ายว่าโพธิ โดยมี หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพโพธิวิเทศเป็นพระอุปัชฌาย์
ความเชื่อ ต่อ พระรัตนตรัย ถึงระดับแห่งความเลื่อมใส นำพา ใจที่มีความเชื่อความเลื่อมใส มาแสดงตนเป็นคนใกล้ชิดพระรัตนตรัย ในระดับสูงขึ้น ที่เรียกว่าความเป็นนักบวช หรือ มี ศัพท์ ในครั้งพุทธกาลว่าสมณะ ซึ่งแปลว่าผู้มีความสงบ เธอทั้งหลายได้นำผ้าไตรจีวรมา เพื่อ ขอ เข้าบวช ในการบวช ที่นี่นั่น เป็นการ เสมือนบวชด้วยกับพระศาสดา ซึ่ง ใน จิตของท่านทั้งหลาย ที่มีต่อ องค์พระศาสดามาขอบวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่แห่งนี้ พระพุทธเจ้าทรงเลือก ไว้ให้พวกเรา ได้มา แสดงตนเป็นคนใกล้ชิดต่อพระธรรม คือคำสอน ทรงเลือกสถานที่นี้ไว้ เป็นหนึ่งในสังเวชสี่แห่ง ที่เราเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำว่าศักดิ์สิทธิ์นี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จ สิ่งใดทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นได้เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ ภาษาฝรั่งนำไปใช้ว่า success successful คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่นี้ เราสามารถจะเห็นพระพุทธเจ้าได้ง่ายที่สุด ก็เป็น เรื่องของการยกระดับ ที่ใช้พลัง ศรัทธาที่สูงขึ้น ต่อการเดินทางมาที่นี่ เมื่อได้บวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ทำให้ศรัทธาของเราเนี่ย ต้องหนักแน่นยิ่งขึ้น แล้วก็ เมื่อบวชเสร็จแล้วปฏิบัติเสร็จแล้วกลับไปสู่บ้านพุทธเมืองไทย ก็ทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีเครื่องเคลือบ เครื่องคล้องเครื่องครองใจ ที่สดใส มั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น อันจะเป็นส่งผลให้กับชีวิตของเราเนี่ย เจริญงอกงามทำให้ ทรัพย์สลิงคาร หน้าที่ตำแหน่งของเรานั้นน่ะมีตัวยึดโยง ครอบครัวความรัก อันจะพึงเกิดขึ้น และที่มีอยู่ก็จะหนักแน่นถาวร ความอยู่กับสังคมทั้งหลายที่อยู่ได้อยู่ดีอยู่งาม ด้วยศรัทธาที่เรามาที่นี่และสุขภาพร่างกาย จิตใจของเราก็จะสอดคล้องกันสืบไป
แต่เมื่อคืนผมได้ยินว่าอันนี้คือรากเราเอาใบโพกิ่งก้านไปเมืองไทยอะครับอันนั้นผมชอบมากเลย
อันนี้หมายความถึงว่า <coughs> พวกเรา มาบำเพ็ญเพียรที่นี่มาปฏิบัติที่นี่มาสร้างวัดที่นี่ก็เหมือนกับเรา มาปลูกต้นไม้มารดน้ำต้นโพ เพื่อให้ยอดเพื่อให้ใบนั้นใหญ่โตไปเป็นร่มเป็นเงาให้กับบ้านพุทธเมืองไทยเรา จะได้อยู่ร่วมกันโดยมีความปกติสุข
สำหรับวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ขอขอบคุณสายการบินไทยเวียดเจ็ต วัดไทยพุทธคยา สวพ FM91 ที่พาให้เราเดินทางมาถ่ายทอดเรื่องราวธรรมะดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชม ณ อำเภอพุทธคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดียค่ะ
สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เราจะนำท่านผู้ชมไปดูกิจกรรมของพระสงฆ์ที่เป็นพระใหม่ค่ะ ไปดูว่าท่านเรียนรู้อะไรในการบวชในครั้งนี้ค่ะ น่าสนใจมากทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชมร่วมติดตามชมไปกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นโครงการบุญที่ดีนะคะ โครงการที่ทุกคนมีความเต็มใจและก็อนุโมทนาบุญกันในครั้งนี้ค่ะสำหรับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ต้องขอลาค่ะ สวัสดีค่ะ
คำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ